สนับสนุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการ สุขภาพให้ยิ่งดีขึ้นทุกวัน โรงพยาบาลมีมาตรฐาน เกิดจากการร่วมพัฒนา เพื่อความปลอดภัยของทุกคน สนับสนุนเพื่อพัฒนาส่งเสริมให้ดีขึ้นไป ประชาชนไว้วางใจในทุกด้าน ระบบงานดีมีมาตรฐานคือความต้องการของเราทุกคน ช่วยกันมาสร้างความมั่นใจ
รุกเพื่อลุกคืออะไร โรงพยาบาลกะพ้อมีวิธีการทำงานอย่างไร และเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ส่งผลดีอย่างไรต่อผู้ป่วย เราไปชมกันเลยค่ะ
สถานพยาบาล ให้ดีมีมาตรฐานเพื่อคนไทย
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สนับสนุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการ สุขภาพให้ยิ่งดีขึ้น
เป้าหมายของโครงการนี้คืออะไรคะ
เป้าหมายหรือตัวชี้วัดก็คือเราทางทีมเราเนี่ยได้ตั้งไว้คือผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตได้รับการฟื้นฟูครอบคลุมร้อยละเก้าสิบและก็มีอาการดีขึ้นหลังจากฟื้นฟูเนี่ยร้อยละเจ็ดสิบนะครับซึ่งเราจะมีตัวแบบแบบฟอร์มที่จะประเมินก็คืออย่างได้รับการฟื้นฟูเนี่ยเราจะมีรายชื่อที่จะติ๊กว่าทั้งหมดปัจจุบันเนี่ยห้าสิบแปดที่ที่ผ่านมามีทั้งหมดสามสิบแปดคนเราก็จะติ๊กไปว่าเราลงเยี่ยมบ้าน คนไหนแล้วบ้างนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมีตัวแบบแบบฟอร์มอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Barthel Index ก็คือตัวที่ประเมิน ทั้งการเข้าห้องน้ำการลุกขึ้นยืนได้การใส่เสื้อผ้าตรงนี้ครับ เป็นตัวชี้วัดที่ว่าอาการดีขึ้นจากเดิมไหมครับผม
แล้วมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ จากเดิมจนถึงปัจจุบัน
จากเดิมมันจะมีทั้งข้อเหมือนแล้วก็ข้อต่างกันนะครับก็คือจากเหมือนก็คือว่าเราก็เอาข้อมูลจากรพสตอบตหรือชาวบ้านเองแต่ที่ส่วนที่ต่างกันตรงนั้นก็คือว่าเราจะมี
ค่ะ
กระบวนการตรงนี้ครับที่ต่างกันคือการรักษาของกายภาพบำบัดแล้วก็แพทย์แผนไทยตรงนี้ชัดเจนมากขึ้นจากเดิมเราจะมีคำถาม
อ๋อ
ผู้ป่วยก็คือว่า คนหนึ่งเนี่ยลงไปให้การรักษาอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
คนที่สองลงไปก็อีกแบบหนึ่งทำให้คนไข้คนไข้ถามว่า มันทำไมรักษาต่างกันตรงนั้นนะครับเราก็เลยมีแบบตัวนี้ขึ้นมาว่าคุณต้องประคบร้อนสิบนาทีนะคุณต้องเคลื่อนไหวท่าละสิบนาทีทำให้ทุกคนที่เป็นนักกายภาพทั้งสามคนหรือกายแพทย์แผนไทยเนี่ยปฏิบัติเป็นเป็นแนวโน้มเดียวกัน
ค่ะ อ๋อ ก็คือว่าทำเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับจากที่ต่างกัน
อ๋อ ก็คือว่าการรักษาแตกต่างขึ้น
จากที่ อ่า ใช่ครับการรักษาที่ต่างขึ้น
แล้วผลลัพธ์ที่ได้นี่ดีขึ้นไหมคะ
ผลลัพธ์ก็คือเบื้องต้นก็เป็นที่น่าพอใจนะครับจากเราตั้งไว้ร้อยละเก้าสิบที่เราลงเยี่ยมบ้านเนี่ย
ค่ะ
จากปี ห้าเจ็ด ห้าแปด เรา
ร้อน
ลงเยี่ยมบ้านครอบคลุมร้อยละร้อยเลยนะครับ
ค่ะ
ทุกคนได้รับการลงเยี่ยมบ้าน แต่ ฟื้นฟูสมรรถภาพดีขึ้นเนี่ยร้อยละเจ็ดสิบ เราได้ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ที่ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าผ่าน แต่ว่าตรงนี้มันอาจจะเพิ่มขึ้นได้ไม่มากนัก เพราะว่า ด้วยด้วยพยาธิสภาพของผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยมันต้องใช้เวลา
ค่ะ
อย่างประมาณ สาม เดือนครั้ง หก เดือนครั้งเนี่ยมันมันจะใช้ระยะระยะเวลานาน แต่ว่าท่านผู้อำนวยการก็พอใจในในในผลที่มาผลที่ได้นะครับ เพราะว่า ท่านผู้อำนวยการบอกว่า คนไข้สิบคนเรารักษาเราจะเน้นในเรื่องของคุณภาพ
ค่ะ
ถ้าหนึ่งคนดีขึ้นเนี่ย มันมันก็ถือว่าสุดยอดละจะกับผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตที่ต้องใช้เวลาครับผม
ใช่ ใช่ ใช่
ตรงนี้ครับ
ก็คือสามารถแบบลุกขึ้นมาเดินได้อะไรอย่างงี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับจากจากนอนอย่างเดียวเห็นแค่เพดาน เรารักษาลุกขึ้นมานั่ง เห็นข้างๆละหน้าต่างเป็นยังไงคนรอบข้างเป็นยังไง และที่สำคัญถ้าเขาลุกขึ้นมายืนเดินเองได้ นั่นก็หมายความว่า ชีวิตหรือผู้ดูแลเนี่ยก็ไม่ต้องไม่ไม่ไม่เครียดนะครับ
ใช่
นะฮะสามารถใช้
ค่ะอาจารย์แล้วผลงานชิ้นเนี้ยค่ะให้คุณค่าแก่ใครบ้างคะ
ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องเป็นตัวคนไข้เองเลย
แน่นอนอยู่แล้ว
ตัวคนไข้เองเลย จากนอนติดเตียงเนี่ยเราลุกขึ้นมายืนเองได้แน่นอนชีวิตมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้น ส่วนที่สองคือในเรื่องของผู้ดูแล จากที่เครียดวิตกกังวลไม่มีงานทำต้องมานั่งเฝ้า ถ้าคนไข้ลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองได้บ้างเนี่ยเขาก็หายเครียดละไปส่วนหนึ่งนะครับ รวมไปถึงทีมงานตัวผมเองเนี่ยรู้สึก รู้สึกมีคุณค่าที่เราทำขึ้นมาว่าเราลงรุก
ภูมิใจ
เราลงลุก ตลอดทำให้คนไข้คนนี้ลุกขึ้นมายืนเองได้เนี่ยมันมันคุณค่ามันรู้สึกเราก็ภูมิใจ รวมไปถึงชาวบ้านปัจจุบันตอนนี้ถ้าเจอคนไข้อัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยมัน จะส่งถึงเราโดยตรงไม่ต้องไม่ต้องเขาบางบางรายคือจะโทรมาโดยตรงเลยแล้วบ้านนี้มีนะครับ สุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ ซึ่งอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นปัญหาปัญหาหนึ่งของระดับประเทศ
ใช่
อย่างน้อยเราได้ ผู้ป่วยจากติดเตียงขึ้นมาเนี่ยอาจจะร้อยละนิดนึงแต่มันก็ยังดีที่ ยังไงมันดีขึ้นนิดหน่อยนะครับในระดับประเทศเราไป
โหอาจารย์หนูฟังแล้วหนูยังภูมิใจแทนเลยค่ะ ต้องบอกว่าโครงการรุกเพื่อลุกเนี่ยเป็นโครงการที่ดีนะคะ เพราะว่าสามารถทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถมี กำลังใจมากขึ้นแล้วก็สามารถลุกเดินได้ ในที่สุดนะคะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
จะขอขับเคลื่อนคุณภาพอยู่เคียงข้างกัน สร้างสรรค์บันดาล วัฒนธรรมองค์กร